โดยใน EP นี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับคุณมาร์กนะฮะหรือพี่มาร์คของเราแห่ง FATBOY DESIGN เนี่ยว่ามีชื่อเสียงมาได้ยังไง Fat Boy ทำไมถึงมีชื่อเสียง แล้วก็เราก็จะไปอัปเดตถึง Indian Chief Dark Horse ของเราที่ส่งไปเนี่ยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนทรงยังไง มันจะซิ่ง หรือมันจะ chop หรือมันจะยังไง เดี๋ยวเราไปตามกันครับใน EP นี้ พี่มาร์คแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจักรพันธ์รุ่งสุขเจริญครับชื่อเล่นชื่อมาครับผม
ประวัติความเป็นมาครับก่อนจะมาเปิด FATBOY DESIGN FATBOY Design เริ่มได้ยังไง
คือเริ่มจากเล่นรถก่อน พอเราเล่นรถเสร็จเนี่ยตอนนั้นผมอยู่นนทบุรี ผมก็เริ่มมีการประกาศตอนนั้นก็เอารถไปแต่งแหละยังไม่รู้จักหรอกนิยามเขาว่า custom เอารถไปแต่งนู่นนี่นั่นเสร็จพอผมเรียนจบผมก็กลับมาอยู่สมุทรปราการใช่ไหมครับ
ครับ
พอกลับมาอยู่สมุทรปราการเช้าถึงเย็นก็ทำงานครับเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปก็เลยกลับมาเล่นรถกลับมาทำรถเริ่มกลับมาทำรถก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มแบบหาช่างครับก็ไปรู้จักกับพี่โรจน์ ก็เริ่มมาทำรถกันเองแล้วทำรถเล่น แล้วก็จังหวะนั้นเราก็ไปรู้จักกับ shop เป็นสำนักแต่งญี่ปุ่นดีกว่าเนาะเขาจะปิดกิจการเราก็เลยเข้าไปเทคโอเวอร์เอา พวก part พวกเครื่องมือบางส่วนอะไรเงี้ยมาครับ แล้วก็มาเริ่มทำที่นี่แหละที่นี่ที่แรกเลยก็เริ่มกันแบบทำแต่รถตัวเอง ฮะตั้งแต่ปี 2009 2010เนี่ยแล้ว 2010 เริ่มมีที่รู้จักกันก็เริ่มเอารถมาเฮ้ยพี่ทำให้หน่อยนู่นนี่นั่นก็เลยนั่งคุยตกผลึกกันว่าเราเปิดเป็นสำนักแต่งดีกว่า หรือว่าเป็นแบบเฮ้ยเปิดเป็น shop ดีกว่าตอนนั้นบอกเปิดเป็น shop ดีกว่าเราใช้ชื่อ Fat Boy Design เลย
คือนี้ชื่อนี้ตั้งแต่แรกเลย
ชื่อนี้จริงๆเป็น Fat Boy Moto ก่อน
อ๋อ Fat Boy Moto
เป็น Fat Boy Moto ครับก็คือ Fat Boy เนี่ยมันคือแทนตัวเอง ที่เป็นคนอ้วน หลังจากนั้นทำมา1 ปี เต็มๆเลย แล้วเริ่มคิดว่าเอ๊ะตอนนี้เราออกแบบรถด้วยไม่ใช่แค่ซื้อ part เขามาใส่ มีการออกแบบรถออกแบบลาย เฮ้ยเราใช้คำว่าดีไซน์แทนคำว่า moto part ดีกว่าเพราะเราโฟกัสว่า เราจะไม่แค่ขาย part ละ มันไม่สนุก แล้วก็ พอพูดไปพูดมาไม่เหมือนความสนุกล้วนๆเลยนะ <laughs> ก็เลยเป็น Fat Boy Design ใช่ครับก็เลย
เริ่มต้นจากความสนุก
เริ่มต้นจากความชอบนั่นแหละ
ทีมแข่งเนี่ยมันเกิดได้ยังไง อยู่ๆกลายเป็นทีมแข่งเลย
ทีมแข่งเกิดได้ยังไงโอเคเราจะบอก scope ของ Fat Boy ก่อน Fat Boy ของเราอะ ทุกอย่างที่จะขับเคลื่อนในแต่ละวันในแต่ละปีเนี่ยมันจะไม่มีโฟกัสว่า ฉันจะต้องทำอย่างนี้นะมีกระแสมาแบบนี้ทำ เราจะทำที่เราชอบเราอยากทำเป็นหลักก่อนหลายๆคนจะเห็นผลงานของ
ก่อน
Fat Boy Design ก็จะเป็นรถลูกค้าครับ โจทย์ของลูกค้ามาแบบนี้เราตีโจทย์ให้แตกแล้วเราทำรถเราดีไซน์ ผมจะทำรถโดยที่กึ่งเป็น handcraft แล้วก็เป็นเทคโนโลยีด้วย มันจะไม่ใช่แบบวินเทจทั้งหมด ต้องบอกว่ามันเป็นแบบเหมือน
อืม
shop เป็น small factory ดีๆ นี่เองเลย
เข้าใจเข้าใจ
คราวนี้แข่งได้ยังไงต้องเริ่มจาก drag ก่อนครับ drag race มีการจัดการแข่งขันขึ้นมา ปีแรกเนี่ยเราก็เอาไปร่วมโดยที่ว่าเอ้ย รถเรายังเดิมหมดเลยครับเฮ้ยพอทำแล้วรู้สึกว่าเราไปได้อีก เราสามารถทำ product ดีๆ ขึ้นมาได้ วัสดุ ที่ใช้เราก็มีโนว์ฮาวเครื่องจักรเราก็มี ก็เลย เริ่มทำเริ่มจาก Drag ก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้มาเป็น circuit ละ
อืม
ซึ่ง ต้องบอกว่าคนละ way เลย คือโนว์ฮาวมันใช้แบบเยอะมาก เยอะกว่าการทำรถ drag อ่าฮะ
แล้วผลงานอะไรครับที่แบบเหมือนทำให้ Fatboy กลายเป็นที่รู้จักแบบ มากกว่าเดิมเยอะจากสิ่งที่เป็น
น่าจะเป็นผลงานการ custom แนว art bike มากกว่า อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ทั้งต่างประเทศและในประเทศรู้จักผมมากขึ้นคำว่า art bike คือเป็นการผสมครับ เป็นการ custom รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน โดยที่ไม่ได้ ต้องบอกว่าโฟกัสในเรื่องของสไตล์อย่างเช่น old school chopper ชัดเจน แต่เป็นการเอาในเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นน่ะมาใส่แล้วใส่ความเป็นเราเข้าไป
โอเค
อันนั้นมากกว่า อันนี้เขาจะตีเป็น art bike คือไม่มี
ไม่ได้
ชัดเจน
บอกไงดีไม่ได้นิยามว่าเป็นทรงอะไร
ใช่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 
ก็คือแบบทำตามจินตนาการที่เราทำ
ใช่ใช่ใช่ใช้จินตนาการเป็นหลัก
แล้วก็มาพูดถึง Indian Motorcycle หน่อยครับ
ครับ
พี่รู้จัก Indian Motorcycle ได้ยังไง
โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าทำให้รู้จักแบบชัดเจนเลยนะ Indian Motorcycle น่าจะ เป็นหนังครับ หนังของปูเบิร์ด
เรื่อง
อ่า
The Fastest Indian ใช่ไหม
ใช่ The Fastest
You know how fast you were going back there?
Yeah, about 150, 160 miles an hour.
อันนั้นน่าจะเห็นชัดเจนเฮ้ยรถอะไรวะทำไม คุณวิ่งได้ขนาดนี้จริงป่ะก็เลยไปหาข้อมูลผมเป็นคนชอบแบบเฮ้ยรู้ก็ต้องไปหาอ่านว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบโอ้โห เราชอบศึกษาเรื่องมุมมอง business ด้วยก็เราจะรู้ว่าเฮ้ยทาง Indian เนี่ยจะเปลี่ยนโมเดลทุกๆ ปีเนี่ย จะ change ทั้งหมด จะเป็น model change ดีกว่า เอาภาษาไทยก็คือ Indian คือเปลี่ยนหมด สปริงเกอร์หน้า
อ่า New Model ตลอด
เครื่องคือ
New Model New Model ไปเลย
ปีใหม่คือเปลี่ยน new model มันก็เลยทำให้รู้ว่าเฮ้ยทุกทุกปีในสมัยนู้นน่ะ ต้องบอกว่า Indian นี่ก็ สุดใช่ครับ ในยุคต้นๆนะอ่าฮะ
สัมผัส Indian Chief เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้โห ผมว่ามันตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเรามีไอเดียในการทำก่อนเสร็จปุ๊บเฮ้ยเห็นรถละน่าจะไป way นี้คว้าเสร็จแล้วเชี่ยแม่งงงอ่ะแม่งงงเชี่ยรถมันตายไม่ได้วะเทคโนโลยีทุกคือไม่มีเทคโนโลยีของในแต่ผมก็รู้แล้วล่ะว่ารถใหม่ๆมันก็จะมีเทคโนโลยีเนาะแล้วขับเฮ้ยแม่งมีโหมดให้เล่นด้วยเว้ย แล้วซึ่งตัวโหมดปกติ ผมขับออกอะจากหน้าร้านเลยนะออกไป คือแบบเชี่ยอุทานเลย แม่งโคตรแรงเลยแล้วก็แบบนี่โหมดธรรมดานะทัวร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
โหทัวร์นี่คือแบบนี่เลยนะแบบสบายขี่สบายสุดเลยนะ
โง่ๆเลย เสร็จปุ๊บพอเรามาเฮียมีโหมดว่าเอ้ามาลงโหมดสปอร์ตแบบ ต้องบอกแม่งแรงแม่งแรงจริงนะแล้ว performance ในการขับอ่ะ คือแม่งดีอ่ะแม่งดีอันนี้แบบพูดจากแบบไม่ได้แบบว่าเพราะมาจะมาทำรถให้ Indian นะแต่ความรู้สึกของคนเล่นรถ ผมจะขอนิยามเป็นหลังจากนี้ที่เราคุยคือมันคือการเล่นคนเล่นว่าแบบ เชี่ยแม่งแรงจริงแล้วเรายังไม่ดูอย่างอื่นนะว่านู่นนี่นั่นเป็นอะไรแต่รู้สึกว่าperformance รถ เกินคาดจากสายตานะฮะกับการกลับมาครั้งเนี้ย ที่เราได้สัมผัสอะ ต้องบอกว่าเราอยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์เราก็ศึกษาอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงปีไหนหยุดการผลิตและกลับมาทำเมื่อไหร่อะไรยังไงจากที่เคยขับนานมากครับ หลายปีแล้วเป็นรถ ปี2010กว่าเนี่ย แล้วมาได้ขับอีกทีได้ขี่มันอีกทีเนี่ย ปีเนี้ยคือแบบรู้สึกเลยว่าแบบ แม่งการพัฒนาแบบ ฉีกหายมากฉีกเห็นได้เห็นเลยอะพัฒนาการแบบของ Indian แบบ เร็วมากอือฮึ
ก็รู้ในระดับหนึ่งใช่ไหมว่ามันคือแบบเป็นภายใต้ของ Polaris
ครับใช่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 
ใช่แล้วก็เหมือนได้เทคโนโลยีจาก Polaris มา
ใช่
ส่วนใหญ่
ครับ
พอได้ลองแล้วอะเปลี่ยนความคิดจากการทำรถแล้วคิดว่าอยากทำรถออกมาทรงประมาณไหนจากการได้สัมผัส
ทรงประมาณไหน
อาจจะยังไม่ต้องบอกก็ได้ว่าทรงเป็นทรงอะไรแต่คิดว่า
อ่ะฮะ
จะไปในเวไหน
ตอนนี้ยังไม่ได้ discuss กันจริงๆนะว่าอยากจะไปใน way ไหนแบบชัดเจน
ใช่ยังวิเคราะห์อยู่ยังวิเคราะห์อยู่
ก็ยังวิเคราะห์อยู่แต่ก็ ยังไม่บอกเลยว่ะ <laughs> ยังไม่บอกเลยว่ะ
เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมแล้วกัน
เดี๋ยวรอชมดีกว่าเราจะได้แบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ความท้าทายในการแต่งรถคันนี้คืออะไร
ต้องไม่เหมือนคนอื่นนี่คือโจทย์ของผมว่าจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่า มันคือ Indian Custom
ก็เท่ากับว่าคันนี้เป็น Indian คันแรกของ Fat Boy
ใช่ที่ได้ custom ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายนะรถคันแรกของร้านของสำนัก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ทำออกมาต้องไม่เหมือนใครอีก
ต้องไม่เหมือนใคร
อยากฝากอะไรถึงเจ้าคันนี้หน่อยไหมครับ
ใครที่กำลังมองหาอยู่ ยังไม่ต้องตัดสินใจครับไปลองก่อนนะ
เปิดใจ
ลองเปิดใจดูครับว่า แบรนด์ Indian ไม่ใช่แบรนด์ใหม่แต่เทคโนโลยีมันใหม่ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูครับกับใครที่กำลังมองหา รถ แนว
Cruiser
cruiser เท่ๆก็อีกตัวเรื่องหนึ่งครับที่ ผมว่าน่าจับตามองมากในปีนี้และปีต่อๆไป
ฝากผลงานของ Fatboy หน่อยครับว่าติดตามได้ทางไหนบ้างแล้วก็มีอะไรอยากฝากครับ
ครับผม ฝากติดตาม เพจ Fat Boy Design ครับผม แล้วก็ Moon Eye ครับผม Shop BKK ตอนนี้เราก็มีทั้ง Moon Eye Skate Park
มีทุกอย่าง
แล้วก็ FBD Skate Shop <laughs> ก็ฝากสนับสนุนครับก็อยากให้ คนที่ชื่นชอบในการขับขี่รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยฝากติดตามช่องทางของเราเพราะเราก็จะพยายามจัดกิจกรรมดีๆครับเพื่อให้มันได้ สานต่อดีกว่าสานต่อวัฒนธรรมดีๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้ไปด้วยกัน
ได้
ครับผม
ได้ไงวันนี้ขอบคุณพี่มาร์คมากครับ
ครับผมครับยินดีครับผมสวัสดีครับ